กะหรี่ปั๊บคุณปุ๊กรอบนอกนุ่มในแป้งบางไส้แน่นช่วงเทศกาลอะไรอย่างงี้ก็ สองพัน ชิ้นน่าจะได้อยู่แนะนำให้สั่งก่อนล่วงหน้าสักวันหนึ่งอะ ที่ขายดีก็ไก่ถั่วเผือกมะพร้าวเนี่ยขายดีทุกไส้แต่ถ้าเป็น signature เลยก็จะเป็นไส้ไก่ช่วงกินเจเนี่ยมะพร้าวถั่วเค็มเนี่ยจะขายดีมากแล้วก็เก็บข้ามวันก็ยังกรอบอยู่ สองสาม วันก็ยังกรอบอยู่ สวัสดีค่ะชื่อปุ๊นะจ๊ะเป็นเจ้าของร้านกะหรี่ปั๊บคุณปุ๊นะคะ เพื่อนน่ะแนะนำให้ไปเรียนของกทมที่วัดจันยาวาที่ไปเรียนเป็นเป็นสูตรอาหารว่างมาฝึกฝนทำหลายอย่างสุดท้ายพี่เลือกจะทำกะหรี่ปั๊บเพราะว่าพี่จีบไปแล้วก็ต้นทุนที่เราลงอ่ะมันน้อยก็เลยเลือกทำเป็นกะหรี่ปั๊บ พอทำแล้วพอขายได้พี่ก็ค่อยๆพัฒนามาเพิ่มไส้เพราะลูกค้าตอนหลังๆก็มามากขึ้นก็ก็จะถามว่าเราจะมีไส้อื่นไหมอะไรเงี้ยจนทุกวันนี้มีแปดไส้ พอดีว่าวันนั้นเขามาซื้อที่ร้านคราวนี้พี่ก็เลยเห็นเขาถ่ายรูปพี่ก็เลยเข้าไปถามเขาว่าคุณถ่ายรูปไปทำอะไรเขาบอกว่าเขาจะแบบว่าชิมร้านอาหารที่มีคนแนะนำมาแล้วเขาก็จะถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บเป็นข้อมูลแล้วก็ไปลงพันทิปให้พี่แล้วหลังจากลงพันทิปมาก็จะเป็นที่รู้จักแบบมีรายการต่างๆก็จะเข้ามาลองชิมดูแล้วก็มาออกรายการให้ทางร้าน พี่มั่นใจว่าอาหารเราแบบว่าขนมเราอะทำแบบใหม่สดทุกวันแล้ววัตถุดิบเราทำทุกวันแล้วน้ำมันเราก็เปลี่ยนทุกวันด้วยขนมเราถ้าเก็บหลายวันก็ไม่มีหืนเก็บได้หลายวันก็ยังกรอบอยู่ถ้าอยู่ตู้เย็นเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยอะ มีแปดไส้ด้วยมีไส้ไก่ไส้เผือกถั่วหวานถั่วเค็มมะพร้าวสับปะรดมันม่วงแล้วฝอยทองใส่ไข่เค็มแต่ที่รวมๆแล้วนะที่ขายดีก็ไก่ถั่วเผือกมะพร้าวเนี่ยขายดีทุกไส้แต่ถ้าเป็น signature เลยก็จะเป็นไส้ไก่ช่วงกินเจเนี่ยมะพร้าวถั่วเค็มเนี่ยจะขายดีมากจะบอกว่ารสชาติของเราเข้มข้นกลมกล่อมถั่วก็เป็นคล้ายๆไส้ขนมเทียนแต่ของเราเป็นเจช่วงหน้าเจจะขายดีมากแล้วมะพร้าวเราก็จะเป็นแบบสูตรโบราณจะมีถั่วมีงาแล้วหลังสุดจะมีเพิ่มเป็นไส้ฝอยทองใส่ไข่เค็มอันนี้ก็ขายดีอยู่ มีออเดอร์ประมาณเท่าไหร่พี่ก็แบบว่ากะเอาแล้วก็เผื่อขายเท่านั้นเองพยายามไม่ทำแบบว่าข้ามวันเก็บข้ามวันแต่ว่าช่วงเทศกาลอะไรงี้ก็ สองพัน ชิ้นน่าจะได้อยู่แนะนำให้สั่งก่อนล่วงหน้าสักวันหนึ่งอะ ใส่ใจลูกค้าหนึ่งแล้วก็ของเราเรามั่นใจว่าของเราอะใหม่สดแน่นอนแล้วเราก็บริการลูกค้าด้วยไมตรีปัจจุบันนี้ชิ้นละสิบบาทในหนึ่งกล่องจะมีสิบชิ้นกับห้าชิ้นเล็กห้าชิ้นใหญ่สิบชิ้นเล็กห้าสิบใหญ่หนึ่งร้อย ยังไงก็ฝากร้านกะหรี่ปั๊บคุณปูนะคะทางร้านจะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เจ็ดโมงเช้าถึงช่วงบ่ายแต่บ่ายไม่แน่นอนแต่ถ้ามาชัวร์ๆก็กรุณาสั่งล่วงหน้าไว้นิดนึงตลาดน้อยเจริญกรุงยี่สิบสองบ้านเลขที่ยี่สิบสี่จ้ะถ้ามีแวะมาตลาดน้อยก็เชิญแวะมาที่ร้านกะหรี่ปั๊บคุณปูได้นะคะ